สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นพิมพ์ก่อนว่าคุณเกิดวันอังคารเพื่อให้ทำทำนายนั้นสำฤทธิ์ผลและตั้งจิตนึกถึงชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและเรามาดูกันในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันอังคารโอ้โห ไพ่ใบเนี้ย มันเหมือนบางทีเราเราเรารู้สึกว่าทำไมชีวิตเรามันวิบากกรรมมันเยอะจัง นะคะบางทีเรารู้สึกทำไมชีวิตเราวิบากกรรมมันเยอะจัง พอเราแก้ปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ถาโถมมาอีกพอเราแก้เรื่องนี้เรื่องนี้ถาโถมมาอีก อารมณ์เหมือนแบบ พายุเฮอริเคนมายังไม่ทันไรมรสุมเข้าอีก ฝนตก พายุเข้า อะไรอย่างเงี้ย คือวันอังคารสมบุกสมบันมากที่ผ่านมา คือทรหดอดทนมาก หกล้มคุกคานมาก ที่ผ่านมานะก็คือแบบ หนักหนาสาหัสบางคนโดนโกงบางคนล้มละลายบางคนแบบ พังอ่ะใช้คำว่าพัง นะคะ และอีกข้อหนึ่งอ่ะสิ่งที่คนวันจันทร์เป็นนะ เป็นคนที่เลือกที่จะให้คนอื่นก่อนตัวเองเสมอ เป็นคนที่ปรารถนาดีกับทุกคน เป็นคนที่รักคนอื่นอ่ะช่วยคนอื่นอ่ะปากบอกไม่แต่มือล้วงกระเป๋า เป็นคนขี้สงสารเป็นคนใจอ่อนใจดีใจบุญ ช่วยเหลือทุกคนเท่าที่จะช่วยได้บางทีไม่มียังต้องช่วยจนทุกวันนี้ต้องมานั่งรับใช้ภาระแทนใครบางคนหลายๆคนด้วยซ้ำ แต่ด้วยความใจดีใจใหญ่ใจบุญของเรานี่แหละมันทำให้เราได้รับผลถึงทุกวันนี้ นะคะเอาง่ายๆชีวิตคุณเป็นคนที่ชีวิตที่ต้องแบบดิ้นรนสู้ทน เพื่อคนอื่นทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อพ่อแม่ หรือบางทีเราต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวตั้งแต่แบบตั้งแต่ยังเด็กหรือเราต้องสู้ชีวิตตั้งแต่เด็กคนที่ได้ไพ่ใบนี้เป็นคนพลัดถิ่นพลัดแดนตั้งแต่เด็ก เป็นคนที่ต้องทำงานไกลบ้านต้องเป็นคนที่แบบตั้งแต่เด็กไปอยู่บ้านนั้นทีบ้านนี้ทีบ้านนู้นที นะคะเป็นคนที่โหยหาความรักและศรัทธาในเรื่องของความรักศรัทธาในความกตัญญูศรัทธาในความดีแต่ที่ผ่านมามันรู้สึกว่า ความดีไม่ได้ช่วยอะไรอะนึกออกปะตอนปัญหามันมรสุมมันเข้ามันเข้ามันเข้าจนตอนนี้เรารู้สึกว่า เขาเรียกนะ มันฟุ้งอะ จิตมันฟุ้ง ไปตรงนั้นไปตรงนี้ใครว่าดีไปหมดแต่ลืมที่จะตั้งสติ นะคะ คือไพ่ใบเนี้ยมันแค่บ่งบอกว่าสิ่งที่ผ่านมา มันหนักหนาสาหัสนะคะหนักหนาสาหัสกับชีวิตมากๆนะคะมันหนักหนาสาหัสกับชีวิตมากๆที่ผ่านมา แต่นั่นน่ะมันคืออดีต นะคะ ข้อหนึ่งเลยอ่ะ คุณเลือกที่จะรักคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ ถ้าไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่า รักตัวเองบ้างก็ได้ กอดตัวเองบ้างก็ได้ ให้ตัวเองได้นอนให้ตัวเองได้กินดีๆบ้างก็ได้ เพราะอะไรเราเลือกที่จะให้คนที่เรารัก กินดีอยู่ดีเรายอมที่จะเหนื่อยอดหลับอดนอนเพื่อให้ลูกมีอนาคตเพื่อให้พ่อแม่กินอิ่มสบาย บางครั้งเราต้องทำอะไรบางอย่างที่เราไม่อยากทำแต่เราต้องทำ ต้องทน เพื่อคนในครอบครัวเพื่อคนที่เรารัก ถามว่าในเรื่องของการเงินมันจะดีขึ้นไหม ถ้าเปรียบเทียบกับที่ผ่านมาแม่มองว่ามันดีขึ้นแต่ถามว่ามันจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยไหมไม่ถึงขนาดนั้นเพราะ เราเป็น The Hulk เป็น The แบก เราเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวเราเป็นเหมือนหัวหน้าทัพเรือ ที่เราต้องพาแบบ พ่อแม่ลูก ผ่ามรสุมชีวิตไปด้วยอ่ะ มันเลยทำให้ถ้าเราหากินคนเดียวอ่ะป่านนี้เราสบายละ แต่ด้วยที่เราต้องดูแลใครหลายๆคน และใครหลายๆคน ไม่ไม่คิดจะหันมาช่วยเราเลยอ่ะ เราให้บางทีเราให้เขาจนเรา เขาไม่มีคำว่าเกรงใจอ่ะ เวลาเราให้เราคือคนดีแต่เมื่อไรที่เราหยุดให้ เรากลายเป็นคนไม่ดีไปเลยอ่ะ เราต้องมีฝ่ายต้องช่วยต้องให้ต้องทำ จนบางครั้งเรารู้สึกว่าทำไมต้องเป็นเราทำไมต้องเป็นเรานะคะแต่บอกเลยว่าหลังจากนี้ในเรื่องของการเงิน ให้รางวัลชีวิตตัวเองบ้างค่ะ ให้รางวัลชีวิตตัวเองบ้าง พาร่างกายเนี้ยนะคะพาร่างกายของเราพาดวงใจของเราเนี่ย ไปกินดีๆสักมื้อนึง ไปทำผมสวยๆไปซื้อเสื้อสวยๆสักตัว ไปทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างค่ะบางครั้งเราไม่กล้ากินอะไรดีๆเราแค่รู้สึกว่าเอออยากเก็บไว้ให้แม่เก็บเงินไว้ให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่ากลับมารักตัวเองกลับมาให้พลังตัวเอง กลับมาขอบคุณตัวเองที่แบบแม่งโคตรเก่งอะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยตุยไปแล้วนะ นะคะแต่บอกเลยว่าคนอย่างคุณอะฆ่าไม่ตุยแน่ คุณมันแมวเก้าชีวิต เพราะความดีความกตัญญูความไม่คิดร้ายของคุณนี่แหละมันเลยทำให้คุณอยู่ยง รวมไปถึงเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่ นะคะบอกเลยว่าในเรื่องของการเงินเหนื่อยหน่อยนะแต่ไปได้ แต่ไม่เหนื่อยเท่าที่ผ่านมานะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เกิด วันอังคารในเรื่องของการเงินมันไปได้แหละแต่ขอให้สู้ไปก่อนมันอาจจะหนักแค่เดือนสองเดือนนี้แหละ แต่ทำไป นะคะกำลังใจที่ดีที่สุดไม่ต้องไปวิ่งหากำลังใจจากใครค่ะเพราะคนวันอังคารทำบุญคนไม่ขึ้น กำลังใจที่ดีที่สุดคือตัวเอง กอดตัวเองรักตัวเองและขอบคุณตัวเองแบบสุดจิตสุดใจ กำลัง ใจที่ดีมาจากตัวคุณเองนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินต่อไปในเรื่องของ การงานคนที่เกิดวันอังคาร อืม ยังถือว่าดีนะใครที่ทำอ่าใครที่เกิดวันอังคารและทำเกี่ยวกับอสังหาบ้านที่ดิน และมีเกณฑ์ที่ใครที่จะขายบ้านขายรถทำงานเกี่ยวกับขายบ้านขายรถขายอสังหา มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่นะ ไพ่ใบนี้ในเรื่องของงานนะใครที่ทำแบบโซนพวกเนี้ยอสังหาขายบ้านขายรถขายที่มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ นะคะหรือถ้าตัวเราคิดจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินหรือไปทำเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับที่ดิน มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะคะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดี ถามในเรื่องของงาน ถ้าเราคิดว่าเราอยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะคะอยากออกจากงานอยากไปเริ่มต้นใหม่หรือใครไปสมัครงานนะคะแม่มองว่าไม่น่าเกินอาทิตย์จะได้รับข่าวดีกับการติดต่อกลับมานะคะส่วนใครที่อยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนที่ทำงาน แม่มองว่าที่ทำงานนะปัจจุบันหนูมัน toxic ไปอะ นึกออกปะมัน toxic ไปมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีความสุขกับงานอะเราเป็นคนที่ไม่ชอบเมาส์ไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านจนเกินไปคุยได้พอพอสังเขปพอเป็นน้ำจิ้มแต่บางคนหูเมาส์แบบยันลูกผัวเมียเขาเลยอะซึ่งหนูไม่ชอบมันเลยทำให้หนูไม่ได้ happy กับงานตรงนี้และด้วยศักยภาพหรืออะไรหลายๆอย่างมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายแม่มองว่างานนะปัจจุบันอะมันดูไม่มีอนาคตอะ มันดูว่าขึ้นไม่สุด มันมีคนตัดแข้งตัดขามีคนที่สนับสนุนเราและรอเหยียบเรานะคะแม่มองว่าถ้ามีโอกาส ขยับขยายงานนิดนึงสำหรับใครที่ทำธุรกิจเอ่อใครที่ทำงานประจำ นะคะลองหางานที่ใหม่ลองไปสัมภาษณ์ที่ใหม่นะคะลองดูแม่มองว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานมันจะมาช่วยในเรื่องของการเงินนะคะหรือถ้าเราทำงานประจำอยู่แล้วเราอยากทำงานเสริมอย่าได้แต่จะนะคะคนที่บ้านแก่ลงทุกวันคนที่บ้านไม่ได้รอเราจนถึงวันที่เราตัดสินใจ ถ้าตัดสินใจเร็วเราจะได้ทดแทนบุญคุณแต่ถ้าเราตัดสินใจช้า ท่านอาจจะไม่อยู่ดูความสำเร็จของเราในวันที่เราสำเร็จจริงๆ จะทำอะไรรีบทำเวลาไม่ไม่ย้อนกลับ อายุของพ่อแม่เราเขาเดินหน้า เขาไม่ไม่มีเดินกลับ นะคะส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ นะคะใครที่ทำใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจในช่วงนี้ อยากให้คือบางทีอะ เราเราเอาธุรกิจของเราหรือตัวเราไปวัดกับใครมากเกินไป หรือฟังคนอื่นมากเกินไป นะคะถามว่าธุรกิจที่เราทำไปได้ไหมแม่มองว่าไปได้นะ ไปได้ดีกว่าใครหลายๆคนด้วยอะแต่บางทีด้วยเราอาจจะตั้ง status ไว้ค่อนข้างสูง ลดเลเวลมันลงมานิดนึง หรือถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนแปลง ขยับขยาย ทำได้เลยนะคะ เพราะไพ่ใบนี้ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเราสวนกระแสได้เลยนะ เราสวนกระแสได้เลยนะหรือใครที่มีธุรกิจหน้าร้านเข้าออนไลน์ ใครที่มีหน้าร้านให้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงร้านนิดนึง นะคะขยับขยายเปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยนสีเปลี่ยนไฟ ทำให้เหมือนเปลี่ยนฮวงจุ้ยร้านนิดนึงเพราะว่าร้านมันดูอึมครึมไปนิดนึงนะคะลองเปลี่ยนดูถามว่าธุรกิจไปได้ไหมไปได้แต่ข้อควรระวังในเรื่องของเครดิต ให้ระวังในเรื่องของเครดิต ระวังในเรื่องของหุ้นคู่หุ้นคู่สัญญา นะคะระวังในเรื่องของคู่หุ้นคู่สัญญา สมมติเราจะทำธุรกิจ อย่าเป็นธุรกิจปากเปล่าเด็ดขาด จะทำอะไรก็ตามต้องมีลายลักษณ์อักษรเพราะในวันข้างหน้าเราไม่รู้หรอกมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ต้องรอบคอบอย่าช่างมันช่างมันเพราะคำว่าช่างมันนี่แหละมันจะทำให้คุณเจ็บจนจุก นะคะให้ระวังในเรื่องคู่หุ้นคู่สัญญา นะคะระวังในเรื่องของ การชักชวนอะไรบางอย่างที่อย่างเช่นมีคนมาชวนเราทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่เราไม่ถนัดอย่าลงไปเล่นหรือชวนมา เอ่อเอาเงินไปลงทุนกับกองทุนนั่นกองทุนนี้ถ้าเรายังไม่ศึกษาอย่าลงไปเล่นไม่งั้นเจ็บหนักนะคะสำหรับในเรื่องของงานอ่ะต่อไปในเรื่องของความรักคนที่เกิดวันอังคารที่ยังโสดนะคะยังโสด อืม ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่า หาเจอ หาเจอ คุณจะเจอคนที่ใช่ คุณจะเจอใครบางคนที่ ถูกตาต้องใจ นะคะ จะเจอใครบางคนที่ถูกตาต้องใจ จากก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่า เออ ฉันก็สวยนะ ฉันก็ดูดีหน้าที่การงานฉันก็มี แต่ทำไมไม่มีใครมาจีบเลยล่ะ ทำไมไม่ไม่ happy เหมือนคนอื่นเลยล่ะ มีก็เหมือนไม่มีกับที่ผ่านมา แต่บอกเลยว่าถ้าไพ่ใบนี้อีกมิช้านานนะคะ เราจะเจอใครบางคนที่เรามองหา หรือเขามองหาเรา คนเจอคนเนี้ยจะเป็นลักษณะของคู่มิตร คู่มิตรในที่นี้คือเราจะคบบนความสบายใจ เราจะรู้สึกว่าเขาเป็น safe zone ของเรา เราคุยได้ทุกเรื่อง เราไม่ต้องแอ๊บอะ เราไม่ต้องแอ๊บ เราไม่ต้องพยายาม เราไม่ต้องพยายามเป็นใครอะ นึกออกไหมบางทีเราคบหนูด้วยนิสัยหนูหนูเป็นคนที่รักใครให้หมดใจอะ รักใครหยุดที่เขาคนเดียว เป็นคนที่ถือคติในเรื่องผัวเดียวเมียเดียว เป็นคนตั้งใจรัก ที่ผ่านมาหนูเลยแบบ ยอมทุกอย่างเพื่อเขาอะ ยอมตัดเพื่อน ยอมตัดแม่ ยอมไม่แต่งตัวโป๊ ยอมไม่เข้าสังคมเพื่อเขา แต่นั่นมันไม่ใช่หนูค่ะ มันไม่ใช่หนู แต่คนคนนี้ที่เข้ามา เขาจะยอมรับในสิ่งที่เราเป็น เขาจะไม่ได้รักเราแค่เรื่องความใคร่ แต่เขาจะรักในตัวตนของเราจริงๆนะคะ อีกมิช้านานเราจะเจอคนคนนี้ แต่คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเรา นะคะ น่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเรา พอบอกอายุน้อยปุ๊บเราก็รู้สึกไม่เอา ไม่เอา นึกออกไหม บางทีอ่ะผู้หญิงด้วยความเป็นผู้หญิงอ่ะ เราจะรู้สึกว่าถ้าผู้ชายแก่อ่อนกว่าเราสักสี่ห้าปีเนี่ย เราจะรู้สึกว่า มันคงไม่จริงใจหรอก เดี๋ยววันข้างหน้ามันเจออ้อกว่ามันก็ไป เอาจริงๆนะ สมัยนี้มันไม่มีในเรื่องของอายุ ไม่มีในเรื่องของเพศ ไม่มีในเรื่องของการศึกษาและฐานะ สิ่งสำคัญที่สุดคือความจริงใจและความรัก เอาตรงๆก่อนหน้านี้เราก็เจอคนที่อายุเยอะกว่าถูกไหม และสุดท้ายมันรอดไหมอะ ถึงบอกว่า เด็กบางคนน่ะ เก่งกว่าผู้ใหญ่บางคนมีหัวคิด มากกว่าผู้ใหญ่บางคนด้วยซ้ำ ถ้าคนคนนี้เข้ามาอยากให้เปิดใจกับคนคนนี้ และเราจะรู้เลยว่า เราเอาง่ายช่วงวัยเด็กของเราอะเราทำแต่งานเราใช้แต่ชีวิต จนเราขาดมุมแห่ง ความตะมุตะมิ บอกเลยว่าคนนี้แหละจะมาเติมเต็ม เหมือนอารมณ์กลับไปสิบสี่อีกครั้ง มาปั่นประสาทให้เราแบบเป็นห่วง มาปั่นประสาทให้เราคิดถึง มาแหย่มาเตาะอะไรประมาณนี้นะคะ มากวนประสาทเราประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ยังโสด เตรียมเจอหนุ่มน้อยหรือสาวน้อยเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่มีคู่ที่เกิดวันอังคาร ไพ่ใบนี้ ถามคำเดียวเลยว่า เหนื่อยพอหรือยัง ควรพอได้แล้วไหมอะ กับการรอคอยกับความพยายาม คือเรารู้คำตอบอยู่แล้วนะไพ่ใบเนี้ย มันเหมือนเรารู้อยู่แล้วแหละว่า คนรักของเราความรู้สึกเขาได้เปลี่ยนไปแล้วอะ แต่เราแค่รู้สึกว่า ความดีของเราอะเขาต้องเห็นความดีของเราสิ เขาต้องเห็นแก่ลูกสิ เขาต้องเห็นแก่ครอบครัวสิ เขาต้องเห็นกับวันเวลาที่ผ่านมาสิ มันคือความคิดของตัวเราเองทั้งนั้นเลยอะ ว่าเขาจะกลับมา ว่าเขาจะเหมือนเดิม ณ เวลาเนี้ยเขามีเราไว้แค่มีอะ เขามีเราไว้แค่มี เขาไม่ได้ให้เกียรติ ไม่ได้ให้ความดูแล ไม่ได้ให้การใส่ใจ และไพ่ใบนี้มันคือไพ่แห่งการ อืม ปันใจ เลิกรอ เลิกคอย เลิกหวัง มุฟออกจากความรู้สึก และค่อยๆถอยออกมา กับการไร้ตัวตน อย่าอยู่เป็นปลาทองในตู้อะ ที่เขาอยากแวะมาเมื่อไหร่ก็มา เขาอยากให้ไปหาเมื่อไหร่ก็ไป จนณเวลานี้เรารู้สึกเราไร้ตัวตนและไร้ค่าลงทุกวัน สิ่งที่ต้องทำนะเวลานี้จริงๆนะ ค่อยๆถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้ บางทีอะเราอะอยากออกมาแหละ แต่บางทีเรารู้สึกว่าเราสงสารลูก ถ้าเราสงสารลูกจริงๆเราจะรู้เลยว่า ถ้าอยู่อย่างเงี้ยลูกจะมีความสุขจริงๆหรอ เด็กสมัยเนี้ยเขารู้นะ แล้วเขาโตไวมาก เขารู้ว่าพ่อกับแม่รักกันไหม และเขารู้เลยว่าแม่เหนื่อยแค่ไหน หรืออะไรบางอย่างที่มันมันไม่ปกติเด็กเขารู้นะคะ สมัยเนี้ย บางครั้งการที่เราบอกว่าเราอยู่เพื่อลูก แต่จริงๆแล้วมันอาจจะอยู่เพื่อตัวเองก็ได้ค่ะ ที่จริงๆแล้วเรายังตัดใจไม่ได้ เรายังไม่กล้าที่จะออกมาเริ่มต้นใหม่ เรากลัวกับการเริ่มต้นใหม่ ถ้าเรายังเลิกไม่ได้ เรายังรัก เรายังปักจิตปักใจหรือคาดหวังว่าเขาจะกลับมาในสักวัน หรือดีขึ้นในสักวัน ก็เจ็บให้พอ ร้องให้พอ รอให้พอ ถ้ามันยังไม่พอก็เจ็บให้พอ สักวันหนึ่งน้ำตาคุณ มันจะร้องจนไม่มีน้ำตาจะร้อง เมื่อนั้นแหละ คุณจะเดินออกมาโดยไม่รู้สึกอะไรแล้ว นะคะ คุณจะไม่รู้สึกอะไรแล้ว และเมื่อไหร่ที่เดินออกมาจริงๆ คุณหันกลับไป คุณจะรู้สึกว่า ทำไมคุณไม่เดินออกมาตั้งนานแล้ว กับคนคนนี้ นะคะสำหรับ คนที่เกิดวันอังคารสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ